6 ทักษะผู้ประกอบการ วันนี้จะมาพูดถึงทักษะของการเป็นผู้ประกอบการหรือ entrepreneur กันบ้างนะครับ เชื่อว่าหลายท่านนะครับที่เป็นพนักงานเงินเดือน หรือเป็นพนักงานประจำที่ทำงานในออฟฟิศก็มีแนวคิดอยากจะทำอะไรของตัวเอง ก็อาจจะเบื่อนะครับ เบื่อการเมืองในองค์กร เบื่อวัฒนธรรมหรือรูปแบบเดิมๆ อะไรที่ต้องซ้ำซากจำเจครับ ต้องตอกบัตรเข้าตอกบัตรออกอะไรแบบนี้ชีวิต รู้สึกว่าไม่มีอิสระซะเลย ก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ ออกมาทำธุรกิจตัวเองนะครับ หรือเรียกว่า entrepreneur หรือผู้ประกอบการนั่นเอง วันนี้ผมจะพูดถึง 6 ทักษะผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทักษะการเป็นผู้ประกอบการนั้นมีหลากหลายมากมายก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบธุรกิจที่เราจะทำ แต่วันนี้เราจะยกสัก 6 ทักษะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็ค่อยมาเพิ่มเติมในตอนต่อๆไปนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจกับ 6 ทักษะผู้ประกอบการนั่นเอง ส่วนจะมีทักษะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยครับ หลายคนเนี่ยเริ่มมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็น entrepreneur หรือเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็เริ่มจากความสามารถในการขายอะเพราะว่าถ้าเราขายของได้มีรายได้เราก็สร้างธุรกิจได้ จะทำอะไรก็ตามทีนะครับ ถ้าเราขายได้ มีรายได้ มีกำไรที่เลี้ยงได้ เลี้ยงตัวเองได้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำธุรกิจเองได้ครับ ถ้าเลี้ยงตัวเองคนเดียวได้ บางคนเขาเรียกว่าฟรีแลนเซอร์นะ แต่จริงๆก็ต้องมีทักษะของผู้ประกอบการประกอบไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเปิดกิจการจ้างคนมาทำนู่นทำนี่มากขึ้นเนี่ย ก็จะเรียกว่าผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้น เพราะว่า มีการรับงานมาแล้วก็ให้ ลูกทีมหรือทีมงานที่เราจ้างมาทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วทักษะการขายนั้นมันเป็นอย่างไรครับ การขายนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเลย เพราะว่าเวลาเราไปขายไม่ว่าจะขายสินค้าบริการหรืออะไรก็ตามทีเราก็ต้องขายแนวคิดนะครับ ขายรูปแบบวิธีผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ ถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆ ก็อาจจะมองการ ROI หรือ Return of Investment ว่าลงทุนเท่านี้แล้วจะคืนทุนเท่าไหร่ แล้วผลกำไรจะเริ่มกลับมาเท่าไหร่แบบนี้ พูดง่ายๆก็คือทักษะการขายไปถือว่าเป็นทักษะที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งเลย เพราะถ้าขายไม่ได้ก็ไม่มีรายได้นะ ถ้าขายได้ก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจทำธุรกิจให้เติบโตได้ แล้วก็จะเป็นผู้ประกอบการ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทักษะอย่างแรกที่ entrepreneur หรือผู้ประกอบการควรจะมีนั่นเองละครับ ต่อมาครับทักษะที่2ทักษะที่2ที่ผู้ประกอบการควรจะมีก็คือการบริหารจัดการเรื่องการเงินครับการเงินถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับถึงจะมีรายรับดีแต่ ไม่เข้าใจกระแสเงินสดนะครับก็อาจจะทำให้ บริษัทเจ๊งหรือธุรกิจเจ๊งไปได้เลยทีเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราอาจจะมีกำไรนะแต่มีบางช่วงที่เราขาดเงินสภาพคล่องของการทำธุรกิจครับก็อาจจะทำให้เรา ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วก็ เจ๊งได้เลยทั้งๆที่บริษัทสามารถที่จะสร้างกำไรได้หรือธุรกิจเราสามารถที่จะสร้างกำไรได้แบบนี้ แต่ถ้ามองแบบง่ายๆคือการจัดการการเงินก็คือการจัดระบบระเบียบจับบัญชีนะครับจัดกระบวนการให้มันเป็นระบบระเบียบเพื่อที่ทำให้เราเข้าใจกระบวนการหรือเข้าใจเงินเข้าเงินออกได้ง่ายนะ รวมไปถึงสามารถที่จะ forecast หรือทำนายในอนาคตของการเงินได้ไม่ว่าจะเป็น งบกระแสเงินสดนะครับงบดุลงบกำไรขาดทุนเราก็ควรที่จะทำเอาไว้นะเพราะว่าถ้าเป็น ธุรกิจที่ยังไม่ได้จดในรูปแบบนิติบุคคลเนี่ยก็อาจจะจดบันทึกไว้นะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะต้องมีการทำบัญชีแล้วก็ตรวจสอบบัญชีอย่างเป็นระบบนั่นเองแต่เบื้องต้นถ้าเป็นนักธุรกิจหรือจุดเริ่มต้นของผู้ประกอบการแล้วทักษะการเงินก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับมีรายได้มาเราบริหารเงินเป็นนะธุรกิจอยู่รอดครับถ้าเราบริหารเงินไม่เป็นก็อาจจะจบแล้วก็ เจ๊งไปได้เลยทีเดียวเชียวละครับ3ครับทักษะที่มีความสำคัญนะครับ ทักษะที่มีความสำคัญอีกข้อหนึ่งถ้ามองว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีการจ้างงานนะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีความสามารถในการเลือกคนดูคนทำงานให้ถูกกับ เลือกคนให้ถูกกับงานพูดง่ายๆนะครับ put the right man on the right job นะก็คือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญถ้าเราสามารถเลือกคนที่เขาชอบด้านนี้อยากไปด้านนี้เหมือนกับคนทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแบบเนี้ยเราก็จะได้คนดีมานะคนที่ซื่อสัตย์นะครับคนที่จงรักภักดีต่อองค์กรก็จะยิ่งทำให้เรานั้น ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในมิติแบบธุรกิจทั่วไปนะหรือว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ในรูปแบบนิติบุคคลก็ตามทีนะครับการเลือกคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะบางคนเนี่ยเลือกคนมาไม่ดีแทนที่จะทำให้งานรุดหน้านะครับก็อาจจะย่ำแย่หรือมาเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ก็จะทำให้ธุรกิจเรา เจอภาวะที่ลำบากเพราะฉะนั้นทักษะการเลือกคนการจ้างคนนะครับการให้ ผลประโยชน์หรือ compensation นะให้กับคนคนนั้นเนี่ย จะทำยังไงให้เกิดแรงจูงใจทำให้เขาทำงานถ้าเขาเป็นพนักงานขายก็จะมีเงินเดือนน้อยหน่อยแล้วก็อาจจะมี incentive หรือค่า commission เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิด active ต่อการทำงานมันขึ้นอยู่กับรูปแบบในหนึ่งการจ้างคนนะสองก็คือรูปแบบการจ่ายผลประโยชน์ด้วยซึ่งตรงเนี้ย ทักษะที่สำคัญของผู้ประกอบการหรือ entrepreneur นั่นเองครับ ต่อมาครับ ทักษะที่ 4 ในโลกปัจจุบันเนี่ย การทำธุรกิจออนไลน์หรือ digital marketing นั้นมีความสำคัญในการทำการตลาดออนไลน์เพราะอะไร เพราะปัจจุบันเราใช้สื่อในการที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ ขับเคลื่อน การขายต่างๆครับ เพราะฉะนั้นทักษะของผู้ประกอบการในยุคนี้ จึงต้องมีความรู้การตลาดพื้นฐานนะ การตลาดในที่นี้ก็คือ digital marketing หรือการตลาดออนไลน์นั่นเองนะครับ เพราะจะได้เข้าใจว่าเราจะ สื่อสารหรือส่งต่อข้อมูลไปถึงลูกค้าหรือกลุ่มผู้มุ่งหวังด้วยวิธีใด ที่เป็นทางออนไลน์หรือ digital marketing นั่นเองครับ เช่น การใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ การทำ Search Engine Optimization นะ หรือการ ยิงโฆษณาต่างๆ ซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณ แล้วก็ควรจะรู้วิธีเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะโฆษณาหรือส่งสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะสื่อให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรา หรือกลุ่มผู้มุ่งหวังของเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้นทุนต่ำกว่าที่เป็น เพราะฉะนั้นทักษะของการตลาดพื้นฐาน หรือการตลาดด้านออนไลน์ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในยุคนี้นะครับสำหรับผู้ประกอบการนั่นเองครับ ทักษะที่ 5 ครับ ทักษะที่ 5 ก็ถือว่าเป็นทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ทักษะนี้ก็คือการสร้างตัวตนหรือการสร้างแบรนด์นะ การสร้างแบรนด์คืออะไร การจะทำสินค้าหรือบริการอย่างหนึ่งครับ การที่จะทำให้ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวัง สามารถที่จะจดจำตระหนักรับรู้ เข้าถึงสิ่งที่เราต้องการสื่อได้ ก็คือการสร้างตัวตนหรือสร้างเอกลักษณ์ หรือภาษาง่ายๆคือการสร้างแบรนด์นั่นเอง ถ้ามีทักษะตรงนี้แล้ว ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะ ทำบริการหรือสินค้าให้มีความเป็นพรีเมียมนะครับ หรือว่ามีราคาที่สูงกว่าตลาดได้ เพราะฉะนั้นแล้วทักษะนี้ก็ถือว่าเป็นทักษะที่มีความจำเป็นหรือเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการควรจะมีแล้วก็เรียนรู้เอาไว้นะครับ การที่ทำให้เรามีตัวตนในตลาด การที่ทำให้เรามีความแตกต่าง นั่นแหละจะทำให้เราสามารถที่จะสร้างราคาที่แตกต่าง จากตลาดได้นั่นเอง คราวนี้ไปถึงทักษะข้อสุดท้ายกันบ้างนะครับ ทักษะที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยนะสำหรับการเป็นผู้ประกอบการหรือ entrepreneur นะครับ ก็คือเรื่องของ connection ครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย การที่เราจะได้งานมานะ เราต้องมี connection หรือมีสายสัมพันธ์ทางธุรกิจ หรือบางคนจะเรียกว่า strategic alliance ก็ได้ก็คือ มีพันธมิตรทางธุรกิจก็ได้นะ ก็คือวิธีการก็คือเราต้องมี connection ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราทั้งในแนวดิ่งแล้วก็แนวกว้าง เป็นทั้ง vertical แล้วก็ horizontal แนวดิ่งก็คือตั้งแต่ถ้าเกิดเราขายสินค้าตัวหนึ่งเราก็ต้องพยายามเชื่อมโยงไปถึงผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ไปถึงปลายทางว่าเราจะไปขายให้ใครใครคือผู้ค้าให้เรา แบบนี้นะครับ ก็คือมองบนลงล่างนะ แล้วก็มองในแนวข้างว่า ช่องทางการขายเรามีอะไรบ้าง แล้ว คู่แข่งเรามีใครแบบนี้ ถ้าสามารถเชื่อมต่อแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกัน ก็จะทำให้ โอกาสที่เราทำธุรกิจด้านนี้ประสบความสำเร็จ หรือการสร้างผลประโยชน์ร่วมกันนะครับกับการเชื่อมโยง connection ต่างๆ ในแนวดิ่งแล้วก็แนวราบนั้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทำให้ได้ผลกำไรมากขึ้น แล้วก็โอกาสที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จก็มากตามไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะในยุคปัจจุบัน เขาบอกว่าถ้ารู้จักคนก็มีโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการในการที่จะประสบความสำเร็จนะ วันนี้ผมยกตัวอย่างแค่ 6 ทักษะ จริงๆแล้วมันมีทักษะมากมายเลยครับ ที่สามารถแตกแขนงแตกย่อยออกมาได้ แต่วันนี้เรายกแค่ 6 ก่อน แล้วถ้ามีโอกาสในคราวหน้า เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกนะครับว่าทักษะของ entrepreneur หรือผู้ประกอบการนั้นควรจะมีอะไรแล้วมีประโยชน์อย่างไรนั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 6 ทักษะผู้ประกอบการ หรือ 6 ทักษะที่มีความจำเป็นนะครับ จะได้ทำให้เรานั้นสามารถที่จะดำเนินธุรกิจทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จนั่นเองแหละครับ